นี่คืออีกหนึ่งทางลัดเพื่ออนาคตทางราชการ อดีตตำรวจวิเคราะห์เส้นทางเติบโตก้าวกระโดดของตำรวจสาวคนดัง โดยเฉพาะการโอนย้ายสังกัดที่คอนเฟิร์มไว้ว่าต้องมีระดับบิ๊กเซ็นอนุมัติเท่านั้น กลายเป็นกระแสให้สปอตไลท์หันมาส่องอีกครั้งสำหรับตำรวจสาวคนเก่งอย่างผู้กองแคทร้อยตำรวจเอกหญิง อาทิติยา เบ็ญจะปักเมื่อล่าสุดเธอได้รับการแต่งตั้งโยกย้ายให้ไปเป็นปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษหลังจบหลักสูตรปลัดอำเภอรุ่น 272 แต่ไม่รู้เพราะอะไรวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรถึงได้ทำหนังสือด่วนที่สุดขอยืมตัวเธอมาช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในส่วนงานของประธานรัฐสภาเป็นกรณีพิเศษแต่ทางรณรงค์ทิพย์ศิริรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครองกลับทำหนังสือตอบไปทันทีว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเธอต้องอยู่ปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อสั่งสมประสบการณ์ล่าสุดเจ้าตัวเลยออกมาโพสต์ออกแนวโวยผ่านไอจีว่ามีคำสั่งย้ายไปเป็นปลัดแต่เจ้าตัวไม่เคยเขียนคำร้องขอและไม่ได้สมัครใจขอย้ายไปที่ไหนคนออกคำสั่งนี้จะว่ายังไงจากนั้นเธอก็ตัดสินใจยื่นหนังสือลาออกเรียบร้อยแล้วพร้อมให้เหตุผลว่าประสงค์ที่จะไปประกอบอาชีพอื่นถ้าใครยังงงว่าจากตำรวจเธอย้ายไปเป็นปลัดได้ยังไงก็ต้องอธิบายก่อนว่าผู้กองแคทได้โอนย้ายจากรองสารวัตรกลุ่มงานวิชาการและงานสารบัญประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปเป็นนักประชาสัมพันธ์กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ประจำกรมการปกครองตั้งแต่เมื่อปี 67 แล้วที่น่าสนใจคือจริงๆแล้วตำแหน่งปลัดอำเภอระบุคุณสมบัติเอาไว้ชัดเจนว่าวุฒิที่ต้องการคือรัฐศาสตร์นิติศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์แต่ผู้กองแคทที่ได้รับตำแหน่งคนล่าสุดกลับเรียนจบป.ตรีและป.โทนิเทศศาสตร์การตลาดทำให้เกิดคำถามว่าแล้วมาเป็นปลัดได้ยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ดร.โต้งรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงค์ พูตระกูลประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมรังสิตช่วยอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ให้ว่าน่าจะเป็นเพราะเธอโอนย้ายสังกัดจากข้าราชการตำรวจที่อยู่ใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเป็นข้าราชการกรมการปกครองใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยเลยกลายเป็นเหมือนทางลัดสู่ตำแหน่งนี้เพราะเมื่อเป็นข้าราชการโอนย้ายมาแบบไม่ต้องสอบก็ไม่ต้องดูว่าวุฒิตรงไหมเพราะถือว่าเป็นข้าราชการอยู่แล้วสามารถข้ามไปขั้นตอนการอบรมหลักสูตรปลัดอำเภอได้เลยต่างจากเส้นทางของคนปกติทั่วไปที่ต้องสอบเข้าโดยใช้วุฒิตรงซึ่งการโอนย้ายสังกัดเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ถ้าทางต้นสังกัดยอมปล่อยตัวและปลายทางมีตำแหน่งว่างแต่สำคัญคือคนเซ็นอนุมัติก็ต้องเป็นระดับบิ๊กของทั้งสองหน่วยงานถึงจะทำได้จึงเกิดเป็นคำถามชวนให้คิดว่าถ้าเป็นข้าราชการหรือตำรวจตามโรงพักทั่วไปอยากย้ายไปอยู่หน่วยงานอื่นแบบนี้บ้างพวกเขาจะได้รับการอนุมัติพิจารณาให้โยกย้ายง่ายๆแบบนี้หรือเปล่า
น่าจะยุ่งยากน้อยกว่าประชาชนคนทั่วไปจะสอบบรรจุเข้าอะครับพูดง่ายๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องคุยทั้งสองหน่วยซึ่งทั้งสองหน่วยอนุมัติก็ต้องระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสนอเรื่องไปอย่างเงี้ยเซ็นการเซ็นปล่อยตัวกรมการ ปกครองก็ต้องระดับอธิบดีใช่ไหมฮะ
อีกประเด็นน่าสงสัยคืออะไรทำให้ผู้กองแคสทำท่าทีเหมือนกับว่าไม่ได้อยากเป็นปลัดอำเภอ ไม่ต้องการย้ายไปทำงานที่อื่น แต่ดันจบหลักสูตรปลัดอำเภอ ซึ่งเป็นการอบรมของคนที่บรรจุเป็นปลัดอำเภอแล้ว และพออบรมเสร็จก็ต้องไปทำงานตามพื้นที่ต่างๆ ตามตำแหน่งว่างที่มีอยู่ โดยไม่มีสิทธิ์เลือกเองอยู่แล้ว ดังนั้นการออกมาโวยว่าไม่ได้อยากได้ ไม่ได้อยากเป็นอาจเพราะเธอแค่เข้าอบรมเพื่ออนาคตทางราชการ
บางทีก็อาจจะเรียนเพื่อให้ได้คุณสมบัติเพื่อให้ครบตามเกณฑ์เพราะการจะเติบโตขึ้นไปเช่นจะเป็นนายอำเภอก็ต้องผ่านโรงเรียนปลัดอำเภอเพราะนั้นจะขยับขึ้นเป็นนายอำเภอไปได้นั่นหมายความว่าไปอบรมเพื่อให้ได้คุณสมบัติครบในการเติบโตรับราชการต่อไป
พอผลออกมาเป็นขอยื่นใบลาออกแบบนี้ หลายคนเลยออกปากแซวว่าไม่น่าด่วนตัดสินใจเลย ถ้าเลือกอยู่ต่ออีกสักหน่อยก็คงได้เป็นข้าราชการระดับสูงแน่ๆ เพราะขนาดแค่เวลา 4 ปี เธอยังสามารถไต่เต้าเลื่อนขั้นได้ถึง 7 ชั้นยศ ชนิดที่เรียกได้ว่าก้าวกระโดดจนน่าตกใจ คือจากตำรวจชั้นประทวนยศ10ตำรวจตรี ไปเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศร้อยตำรวจเอกแบบรวดเร็วยิ่งกว่าเน็ต 5G ถ้าเทียบการเลื่อนยศของตำรวจนายอื่นๆตามปกติแล้ว ต้องจบจากโรงเรียนนายร้อย ในฐานะนายตำรวจติดยศร้อยตำรวจตรี จากนั้นอย่างเร็วสุดก็ต้องใช้เวลา 8 เดือน ในการไปสู่ร้อยตำรวจโท และกว่าจะได้ขึ้นยศเป็นร้อยตำรวจเอกก็กินเวลาไปอีกไม่ต่ำกว่า 2 ปี 8 เดือน แต่ถ้าจะไต่จากตำรวจชั้นประทวนที่เริ่มตั้งแต่ 10 ตำรวจตรี หรือดาบตำรวจไปเป็นร้อยตำรวจตรีที่เป็นยศตำรวจชั้นสัญญาบัตรรวมเวลาแล้วนับถึงหลัก 10 ปีขึ้นไปได้เลย
โอ้เกินนะถ้าเป็นแบบไม่รู้จักใครเลยสอบแบบปกติเนี่ยเพราะบางคนตั้งแต่เป็นพลตำรวจมาสอบบรรจุทำงานไปจนกระทั่งอายุ53ปียังไม่ได้เป็นนายตำรวจสักทีหนึ่งส่วนใหญ่เขาก็รู้สึกเหมือนกับมีความแตกต่างกันในเรื่องของความก้าวหน้าในการรับราชการนะครับคนทำงาน3จังหวัดชั้นประทวนเดินลาดตระเวนคุ้มครองครูนักเรียนพระจะสอบในตำรวจก็ยากสอบทีก็ไม่เคยได้
ล่าสุดเกมพลิกอีกครั้ง หลังเธอยื่นหนังสือลาออกจากราชการ แต่สุดท้ายเจ้าตัวกลับโผล่ไปรายงานตัวกับอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเข้าปฏิบัติราชการในตำแหน่งปลัดอำเภออย่างเป็นทางการ ตามคำสั่งย้ายก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว